การจัดกิจกรรมนิเทศออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Model Teacher โรงเรียนโคกเจริญคำน้ำแซบวิทยา กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนนาทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1
วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมนิเทศออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอน Model Teacher และครูผู้สนับสนุน Buddy Teacher เพื่อเป็นการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ สู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ตามนโยบายเรียนดีมีคุณธรรม ของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายวันคุณสุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1
โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ทรงคุณวุฒินำโดยว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ ถิตสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ศึกษานิเทศ คณะกรรมการกตปน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และครูวิชาการ เป็นผู้สังเกตการจัดการเรียนรู้
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่อง การใช้พจนานุกรม ครูผู้สอน Model Teacher นายตรีวุฒิวิกล ครูผู้สนับสนุน Buddy Teacher นางสาวสาริยานาห้อยทอง ครูวิชาการ นายโอภูมิยี่สารพัฒน์ครู ICT นางสาววิภาวดีพระฤทธิ์ และผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพลาดอนดาบพิมพ์ศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกเจริญคำน้ำแซบวิทยา
มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ 1 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการใช้พจนานุกรม เพื่อเสนอให้ฝ่ายวิชาการ และผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินการตรวจสอบ และให้คำแนะนำ ปรับปรุงแก้ไข จัดเตรียมสื่อการสอน และซักซ้อมมุมกล้องในการถ่ายทอดสด เพื่อให้ระบบการถ่ายทอดสดไม่เกิดความขัดข้องระหว่างการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ขั้นที่ 2 ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมการนิเทศการสอน รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่อง การใช้พจนานุกรม กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน ใช้กิจกรรมให้นักเรียนเลือกตั้งชื่อให้ตัวละคร โดยใช้ชื่อที่คุณครูคัดเลือกมาให้ และฟังคุณครูเฉลยว่า แต่ละชื่อมีความหมายว่าอย่างไร มีทั้งชื่อที่ความหมายที่ดี และความหมายเชิงลบ กระตุ้นให้นักเรียนคิดหาความหมายของชื่อ
ขั้นสอนใช้กิจกรรมให้นักเรียนทำกิจกรรมเรียงลำดับคำตามพจนานุกรม เพื่อเป็นการฝึกฝนจากการศึกษาใบความรู้ และให้ทำใบงาน เพื่อเป็นการวัดประเมินผลว่านักเรียนมีความเข้าใจ และสามารถใช้พจนานุกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นสรุป นักเรียนร่วมกันสรุปหลักการการใช้พจนานุกรม และบอกประโยชน์และวิธีการที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ขั้นที่ 3 ผู้ทรงคุณวุฒิสังเกตการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ขั้นที่ 4 ครูผู้สอน Model Teacher ครูผู้สนับสนุน Buddy Teacher ครูวิชาการ ครู ICT และผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวแสดงความรู้สึกต่อกิจกรรม และการจัดการเรียนรู้ และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 5 คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ให้ข้อเสนอแนะ ชื่นชม ให้กำลังใจ
จากการจัดกิจกรรมนิเทศออนไลน์ในครั้งนี้ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้รวมสะท้อนผลที่เป็นประโยชน์ ชี้ให้เห็นจุดเด่น และข้อควรพัฒนา เพื่อนำไปปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสะท้อนผลการใช้สื่อการสอน และการวัดประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีปัญญา ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนเรียนดี มีความสุข ควบคู่คุณธรรม จริยธรรมอย่างยั่งยืน
สำคัญความยั่งยืนในการเป็น Model Teacher ผมอยากให้เป็นความยั่งยืนตลอดไป เป็นครูในดวงใจของเด็ก เป็นคุณครูในดวงใจของเพื่อนร่วมงาน และเป็นคุณครูในดวงใจของชุมชนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ